ผมจะมาแนะนำวิธีการปลดล็อค Gmail นะครับสำหรับใครที่รีเซ็ตการตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็ติดล็อก Gmail นะครับ ไม่จดจำรหัสผ่านและ Gmail ได้นะครับ ก็มีวิธีแก้นะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่ต้องการปลดล็อกรหัสผ่าน ปลดล็อค Gmail นะครับ หรือว่า Reset Format Data ตั้งค่าจากโรงงานนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดปิดเครื่องก่อนนะครับ วิธีการปิดเครื่องนะครับ ให้กดปุ่มปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ จากนั้นก็จะมีคำสั่งให้ปิดเครื่องนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ มาหนึ่งสองสามโอเค จากนี้ก็เลือกภาษานะครับโอเค ทีนี้เลือกมาที่ Format Data ตัวบนสุดเลยนะครับ จากนั้นพิมพ์หมายเลข สี่ ตัวตรงนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ แปดห้า นะครับ จากนั้นก็ Format ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจิ้มปุ๊บกดโอเคนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ Format Data โทรศัพท์มือถือ ออบโป นะครับสำหรับใครที่มีอีเมลจดจำอีเมลของ Google นะครับ หรือว่ารหัสผ่าน Password ได้นะครับ ก็สามารถ next ไปตามขั้นตอนของมันได้เลยนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการปลดล็อค Gmail นะครับสำหรับใครที่รีเซ็ตการตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็ติดล็อก Gmail นะครับ ไม่จดจำรหัสผ่านและ Gmail ได้นะครับ ก็มีวิธีแก้นะครับ ง่ายๆนะครับ จากนั้นมันให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เพื่อนๆก็เลือก Wi-Fi Wi-Fi ของท่านได้เลยนะครับ จากนั้นกด Save นะครับ หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จนะครับ กด Next ไป จากนั้น ผมจะไม่กู้คืนข้อมูลนะครับอ่ะ มันจะให้กรอกรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ จดจำไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ก็แบ็กออกมานะครับ โอเค มันจะให้กรอกอีเมลของ Google นะครับ ตัวเดิมนะครับ ทีนี้เราจดจำไม่ได้นะครับ กดแบ็กออกมานะครับ มีวิธีแก้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อ่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นทำตามผมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มาปึ๊บ อ่ะตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกด ถ่ายรูปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือกรูปภาพที่ท่านถ่ายนะครับ ทีนี้กดที่แชร์ด้านล่างสุดนะครับ ที่มา มาที่ Google นะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นมาที่สามจุดด้านบนสุดนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ จุดๆด้านบนนะครับ เลือก Search นะครับของ Google นะครับ อ่าโอเค จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตาม ตามนี้นะครับ อ่า ตัวที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนะครับ โอเคพิมพ์ตามนั้นนะครับ จากนั้นกด ค้นหาได้เลยนะครับ อ่ามันก็จะมาในหน้านี้นะครับ เลือกที่ตรงนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ โอเคมาที่ Setting ตั้งค่านะครับ จากนั้นมาที่ Home Screen ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ Y เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ Home Screen สี่ คูณหกนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะหาเครื่องโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องมาสแกนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้เอาเครื่องโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ให้เพื่อนๆนำโทรศัพท์หนึ่งเครื่องมานะครับ แล้วก็มาตั้งแอปตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ คอนฟูลตรงนี้นะครับ ไปติดตั้งใน Google Play หรือว่า Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ทีนี้ อ่ะ มาในเครื่องที่เราต้องการปลดล็อกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ คอนโฟลนะครับ โอเค มาที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ Android โอเค จากนั้น มาในเครื่องอีกหนึ่งตัวนะครับ มาที่เราทำการติดตั้ง แนะนำการติดตั้งตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ทีนี้มาสแกน คิว อาร์ ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ อันนี้ผมจะเอาแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นกดถัดไป อ่า กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นกดเริ่มถ่ายโอนย้ายข้อมูลนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ โอเค ทีนี้มาที่ตัวนี้นะครับ Password นะครับ ทีนี้ตรงนี้ Password มันให้ติดตั้งใหม่นะครับ เราก็มาติดตั้งใหม่เลยนะครับ ผมจะเลือกสแกนนิ้วมือนะครับ หรือว่าเราไม่ไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ เรากด skip ข้ามไปก็ได้นะครับอ่าโอเค ตรงนี้ผมจะปิดนะครับ ปึ๊บ สตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ก็ทีนี้เรามา restart ด้วยนะครับ restart นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการวิธีการปลดล็อค Gmail ปลดล็อกรหัสผ่านนะครับ เป็น ออบโป นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมลงคลิปวิดีโอใหม่จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ